ก็เป็นไปได้ยากมาก เป็นไปได้ยากมาก
ใช่
อ่า ความสุจริต ความเที่ยงธรรมในเวลานี้มันจะต้องทำยังไงเพื่อเพื่อ เพราะว่าต้องยอมรับความจริงว่าทุกจังหวัดที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย มีการร้องเรียนมีการให้ข้อมูลกันจนจนไม่สามารถตัดสินได้ครับ
มันกลายเป็น เจ็ดคนที่เป็นผู้ตัดสินเนี่ย หรือว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งระดับประเทศเนี่ย กลายเป็นฮาน ฮานไปสุมอยู่ที่นั่นทั้งหมด
อืม
มันไม่สามารถจัดการทีละจังหวัดได้
ครับ
เพราะงั้น ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย กกต.เจ็ดท่านเนี่ยต้องออกมารับผิดชอบ แล้วก็ ต้องแบ่งความรับผิดชอบอะ
ครับ
เพื่อให้มันไวขึ้นอะ
ครับ ก็ก็ก็ต้องมีการจัดการให้มัน
อ่า
จบจากแต่ละจังหวัด เจ็ดสิบหกจังหวัดก่อน
อ่าโดยไวโดยไว
แล้วก็ถึงจะเข้ามาส่วนส่วนกลาง
เพราะว่าต้องยอมรับว่า การไม่เลือกตั้ง มาตั้ง เจ็ดแปด ปีเนี่ย
ครับ
มันเป็นการตื่นเต้นของประชาชนเหมือนกัน
ครับ อือฮึ
แล้วผู้สมัครก็เหมือนกัน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันทิ้งช่วงการไม่ ไม่ปฏิปต่อกันมาเนี่ย
ครับ
มันจึงทำให้ฐานข้อมูลต่างๆ มันต้องเริ่มต้นใหม่หมด
ครับผม งั้นผมขออนุญาตกลับไป เอ่อ เรื่องที่หนักๆแต่จำเป็นต้องพูดถึงตัวเลข
ครับ
ท่านมองว่ากฎระเบียบ มันให้แค่หกล้าน
ครับ
ซึ่งในทางความเป็นจริงแล้ว ท่านสวไม่ผมไม่ทราบว่าได้ตัวเลขมาจากไหนนะฮะ สองร้อยล้านบ้าง สามร้อยล้านบ้าง หกสิบ เจ็ดสิบล้านบ้างแต่ละจังหวัดเนี่ย เรื่องเหล่านี้ต้องแก้ยังไง
อันนี้
ต้องทำยังไงฮะ
อันนี้ข้อมูล ในเชิงตัวเลขที่เป็นเชิงประจักษ์เนี่ย
ครับ
มันไม่มี
ครับ
แต่แต่ ชาวบ้านคุยให้ฟังว่า ซื้อหัวเนี่ยสามร้อย
อือฮึ
คือซื้อนายกนะ
ครับ
แล้วก็ ผู้ที่สมัครในทีมเนี่ย ไปซื้อ เพิ่มอีกสองร้อยรวมแล้ว
ห้าร้อย
ห้าร้อยเพื่อให้ได้ทั้ง ทั้งหัวทั้งทั้งหางนะ
ครับ
แล้วลองดูดิ
ซึ่ง อ่าฮะ ซึ่งซึ่งท่านสวมอง
ถ้าจะได้ ถ้าได้แสนเสียงสองแสนเสียงนะ
อ่าฮะ
ลองเอาพวกนี้คูณคูณดูดิ
อ๋อ นี่คือคำนวณตัวเลขจากความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็น
ในข้อมูลที่ชาวบ้านในพื้นที่มามาคุยกับท่านสว
กับ
มานำเสนอท่านสวถึงปัญหา
อ่า กับ กับ
ของพื้นที่ใช่ไหมครับ
กับ
ไม่ได้เป็นตัวเลขประจักษ์ว่า
กับ
สองร้อยล้านจริง
ไม่ใช่
สามร้อยล้านจริง
อ่า
เป็นแค่
เพียงแต่ประเมินอ่า
มาคำนวณประเมินประเมินคำนวณประเมินกัน
นั่นคือ กระบวนการ ที่ซื้อนะ
ครับ
กระบวนการที่แจกให้กับหัวคะแนนคนละพันคนละห้าร้อยเพื่อไปช่วยหาเสียงอีก
อืม
เอา จังหวัดหนึ่งมีหัวคะแนนห้าพันคน
ครับ
แจกคนละพัน
ครับ
เพื่อให้เขาไปทำงานให้
ครับ
คูณเท่าไหร่
อืม โอเค เพราะฉะนั้นถ้าจะในนามของสวที่เข้ามากำกับดูแลหรือเข้ามาจัดการจัดการในการเปลี่ยนแปลงประเทศทำให้ประเทศเราดีขึ้นเนี่ยนะฮะ ท่านมองว่า ผมผมคิดแบบแบบผมนะฮะ หกล้านมันหลอกตัวเองกันอยู่ทั้งประเทศ
หลอก ครับ
ทุกกกตก็กำลังหลอกตัวเองว่าผู้สมัครนายกอบจแต่ละคนใช้หกล้านแล้วมันจะพอ
ใช่หกล้าน อ่า
นั่นคือเป็นเราเราควรจะปรับยังไง ในเมื่อความต้องการไม่ต้องการให้เกิดการซื้อเสียง
คือไอ้ตัวเลขนั้นมันคือตัวเลขศรีธนนชัยอ่ะ
อ่าฮะ
การแจ้งในในการใช้จ่ายเนี่ย
ครับ
ไอ้นั้นมันตัวเลขศรีธนนชัย
อืม
แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่
ครับ
อ่า
ถ้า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 มีการเปลี่ยนแปลงให้ใช้ตัวเลขจริง เช่น มันควรจะสักสามสิบล้านยี่สิบล้าน
อ่า
อย่างเงี้ย แล้วทำผิด
ผมว่าให้ดีไม่ไม่ต้องกำหนดนะ
อ๋อปล่อยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันอ๋อ
<laughs> ลองดูมันมันขวาจัดไปนะ
เออมันขวาจัดไป มันก็จะกลายเป็นว่าต้องรวยมากถึงจะเป็นนักการเมืองตัวแทนของชุมชนได้แต่ถ้าเกิดมองกลับไปในกฎระเบียบ
<laughs> ต้องรวยมาก อ่า ครับ แต่วันนี้เนี่ย
หกล้านมันเพียงพอ ถ้าเขามองว่ามันเพียงพอ ถ้าคุณไม่ไปซื้อเสียงคุณแค่ทำป้าย คุณแค่ทำศูนย์ มันเพียงพอในมุมมองกกตนี้ นี่คือกำลังมองทิศทางการที่จะเดินให้ประเทศเราเป็นสีขาวไหมฮะ
คือ ถ้าเลือกตั้งเฉพาะนายกอบจเนี่ยหกล้านเนี่ยเอาว่าผมตั้งต้นให้ที่สามสิบอะ
อืม
ที่สามสิบ
ครับ
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรนะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องแจกเพียงแต่จัดการเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะให้มันกลไกมันเคลื่อน
ค่าน้ำมันรถหัวคะแนนนู่นนี่นั่น
ค่าน้ำมันรถหัวคะแนนแผ่นป้ายแผ่นพับโบชัว
ครับ
มันต้องสามสิบ
อืม
วันนี้เนี่ยผู้สมัครนายกเนี่ยต้องให้ทีมงานไม่น้อยกว่าคนละสองแสนนะ
ครับ
ตั้งแต่ห้าหมื่นถึงสองแสนนะถึงสามแสนสี่แสนนะ
นี่ก็ นี่สรุปง่ายๆก็คือคุณกำหนดเลือกตั้งขึ้นมาไม่ทันถึงสามเดือนแค่สิบห้าวันยี่สิบวันในการประชุมหกล้านก็หมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าหลอกตัวเองกันเลยนี่คือความคิดของท่านสวใช่ไหมฮะอย่าหลอกตัวเองอย่าทำหน่อมแนมกันเลยประเทศนี้เอาตัวเลขจริงๆมาคุยกันดีกว่าว่าควรเป็นอย่างไรควรทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มันเดินไปหรือครั้งหน้ามันเดินไปอย่างไรเพื่อให้ไม่เกิดการทุ่มเงินซื้อเสียงกัน
อ่า ใช่ใช่ ครับ ผมว่าต้องมาจัดสัมมนาเป็นวาระชาติเลย
ครับ
วาระแห่งชาตินะ
ครับ
มันยอมรับความจริงกัน
อือฮะ
แล้วมาปรับตัวกันว่ามันจะทำยังไงถึงจะ ขนาดไหนถึงจะพอดี
โอเค
อ่า
อันนี้มุมมองอีกมุมหนึ่งในฐานะ ในฐานะที่คนที่มีโอกาสได้มาคุยกับท่าน ท่านสวนะฮะ ถ้า สามสิบ ท่านบอกว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสมถูกต้องในแต่ละจังหวัดที่ควรจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
แต่ผมอยากได้อะ ผมอยากเป็นอะ
อ่า
ผมมีอีกร้อยน่ะหนุนมา มันมันจะไม่มีอะไรที่เป็นข้อกำหนดหรือจุดจบที่แท้จริง
อ่า
หากไม่ยึดติดกับกฎข้อกฎหมาย ผู้บังคับใช้กฎหมายไม่ทำหน้าที่ ผู้ตรวจสอบไม่แข็งแรงพอ มันก็ไม่มีตัวเลขอะไรที่สามารถยืนได้ในโลกของความเป็นจริง ถูกต้องไหมฮะ
นั่นสิ
ครับ
<laughs>
<laughs> ผมไม่มีคำตอบเรื่องนี้เลยไม่รู้จะคุยเยอะ
ผม คือจะหาทางออกก็เหมือนแต่ว่ามันต้องระดม
อ่าฮะ
ระดมกันทุกภาคส่วนละ ว่ามันการเลือกตั้ง นายกอบจแต่ละครั้งเนี่ยควรจะใช้สักเท่าไหร่
ครับ
ไม่ใช่ว่า หกล้านหกล้านหกล้าน
อ่าฮะ
มันตัวเลขศรีธนนชัย
อืม มันเป็นไปไม่ได้
อ่าเพราะฉะนั้น
มันเป็นไปไม่ได้
มันต้องใช้กระบวนการมีส่วนร่วมมาให้ข้อมูล
ครับ
ต้องมีงานวิจัย
อือฮึ
ออกมาแฉฐานข้อมูลให้ได้
ครับ
ไม่ใช่ว่า พอออกมาแล้ว ก็กลัวจะถูกจับกัน
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่ต้องยอมรับกันแล้วว่ามันไม่ใช่
มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีอะไร
มันเป็นไปไม่ได้
มันใช้จริงไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องจริงครับโอเค
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น
งั้น
ไอ้จุดนี้เป็นจุดที่ มีการโกงการคอร์รัปชันกันในองค์การบริหารส่วนจังหวัดในองค์การท้องถิ่นขนาดใหญ่อย่างขนาดใหญ่
ครับ ครับ ซึ่งอีก
เพื่อสะสมทุนกัน
อีกสักไม่นานนี้จะเลือกตั้งท้องถิ่นในระดับเทศบาลตำบลอีก
เนี่ย
ปัญหานี้ก็ยังคงอยู่
ผมยังยืนยันว่า รัฐต้องสนับสนุน ให้คนมาเลือกตั้ง ให้ค่าน้ำมันลดค่าอะไรต่างๆเนี่ยถึงแม้มันจะได้สองเด้งจากจากผู้ซื้อเสียง
ครับ
นี่วันนี้ในการเลือกตั้งเนี่ยสถิติข้อมูลหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
การเลือกตั้งเป็นหน้าที่นี้ไม่ได้สำหรับคนไทยเหรอฮะ การเลือกตั้งเป็นหน้าที่นี้ไม่ได้เลยเหรอฮะ ต้องใช้เงินซื้อหรือใช้เงินให้เขาได้มีได้โอกาสมาเลือกตั้งเหรอฮะ
คือวันนี้ต้องต้องถือว่ารัฐสนับสนุน จิปาถะอยู่แล้ว
ครับ
การสนับสนุนเพื่อที่จะให้คนมาระดมมาใช้สิทธิ์เนี่ย
อือฮึ
ผมเชื่อไข้ติดเตียงอยู่ต้องหามมันเพราะต้องการเงินสามร้อยห้าร้อย
งั้นตัวเลขไอ้หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากถ้าเกิดจ่ายตังค์ให้เขา
อ่า
มาเลือกตั้ง
อ่า ครับเขามาเลือกตั้ง
นี้ นี่เป็นมุมมองแนวคิดของท่านสวสวัสดิ์นะฮะ
ใช่ ครับ
นี่ครับ ซึ่ง ซึ่งเป็นไปได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่เป็นแนวคิดเป็นความฝันเป็นจินตนาการที่อยากให้เกิดขึ้น
แต่ เป็นแนวคิดแล้วก็ ถ้าบอกว่ามันติดกฎหมายแก้กฎหมาย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วย
อืม
แทนที่ว่าจะแจก แจกห้าพันแจกอะไรต่างๆจิปาถะวันนี้เงินแจกเนี่ย
ครับ
ก็แค่เลือกตั้งครั้งหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
สี่ปีครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันจะออกสักเท่าไหร่ มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วย
อืม อืม โอเค ได้ ได้แนวคิด
ครับ
ถูกผิดไม่ว่ากัน มันคือจินตนาการ
ไม่ไม่ว่ากันไม่ว่า
มันคือแนวคิด
ครับ
มันคือสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคมนี้อยากให้ประเทศเราดี
ครับ
แต่อาจจะไม่ถูกใจใครก็ไม่ใช่ประเด็นสาระที่สำคัญนะฮะ
ครับครับครับ
สุดท้ายก่อนที่จะหมดคลิปนี้ไป ก่อนจะหมดช่วงเวลานี้ไป ท่านสวออกมาพูดวันนี้ กลัวไหมครับ กลัวจะมีคนไม่เห็นด้วยแล้วมาดราม่าหรือมา มาต่อว่าถึงแนวคิดที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ครับ
ผมกล้าพูด ก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะต่อว่าเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็น
ครับ
เป็นแนวคิด
อือฮึ
ใครจะเห็นแย้งก็เสนอมา
ครับ
ต่างกับผมอย่างไรก็ไม่ได้ว่ากัน
อือฮึ
อ่าก็เพราะงั้น ไม่กลัวการ มีความเห็นแย้งหรือไม่กลัว ความเห็นที่ต่าง
ครับ
เพราะผมยอมรับ มันเป็นแนวคิดมันอาจจะไปช่วงหนึ่งมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอีกก็ได้เพราะว่าสถานการณ์มัน มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าแต่ละช่วงเนี่ยมันควรจะได้ข้อสรุปอะไรบ้าง
ครับ
กับ
ครับ ขอบคุณสำหรับแนว